วันนี้นะครับเรามาดูเบื้องหลังภาพถ่ายนี้ สำหรับภาพถ่ายนี้นะครับก็หลายคนก็คงจะได้เห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็คงจะจำกันได้นะครับแต่ว่า เคยเป็นไหมบางทีเราเห็นภาพถ่ายอะไรแล้วเรา มันรู้สึก connect หรือว่ามันรู้สึกอินกับภาพนั้นมากเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นภาพถ่ายนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องหลังนะครับภาพถ่ายนี้มากขึ้นนะครับว่ามันตกแล้วมันเกิดอะไรกันแน่นะเอาละครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวของน้องเขาอย่าลืมกด like กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็หลังจากที่เข้าไป search อยู่พอสมควรนะครับก็สรุปออกมาได้ว่าซึ่งอันนี้นะครับก็เกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับเขาเป็นการแข่งขันเสือภูเขาซึ่งระยะทาง 1.25 กิโลเมตรนะครับก็เป็นการแข่งขันแบบว่า circuit ครับวนไปวนมาอยู่แล้วก็นะครับสาเหตุที่เด็กกลุ่มนี้จริงๆแล้วไม่ใช่คนเดียวนะครับมีมากกว่า1คนนะครับมีอยู่3คนด้วยกันสาเหตุที่พวกเขานะครับมาแข่งขันในการแข่งขันนี้ด้วยรถที่ค่อนข้างที่จะ เป็นรถแบบว่าสภาพเรียกได้ว่าสุดๆอะนะครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับก็เด็ก3คนนี้นะครับไปแข่งขันนะครับรองเท้าก็ไม่มีหมวกก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็เรียกว่ารถเราก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับภาพแบบนี้นะครับในการแข่งขันจักรยานนะครับสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วนะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยครับ3คนนี้เขาก็เป็น คนที่อยู่ในละแวกนั้นแหละครับแล้วก็ด้วยความที่ race organizer นะครับเขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูเด็กต่างๆเหล่านี้นะครับเขาก็ตกลงว่าโอเคอนุญาตให้เด็กต่างๆเหล่านี้ลงไปร่วมสนุกร่วมแข่งขันได้ฟรีนะครับก็เข้าไปปั่นเล่นกันได้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีเวลาพอที่จะหาพวกอุปกรณ์ safety หรือว่าหมวกหรือว่ารองเท้าอะไรให้นะครับแต่เขาก็ยืนยันว่าสนามนี้มันไม่ได้สนามที่มันอันตรายอะไรนักหนานะครับก็เลยอยากจะให้เด็กๆนะครับเข้าไปร่วมสนุกนะครับสุดท้ายนะครับก็ออกมาเป็นภาพถ่ายอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ว่า หลังจากภาพนี้นะครับ go viral นะครับก็มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ที่น่าสนใจเลยนะครับอ๋อแต่ว่าก่อนจะไปเล่าให้ฟังนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าตกลงเขาชนะหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็จากที่อากูแทนสเลตนะครับเขาเล่าให้ฟังก็คือเด็กคนนี้นะครับเขา เหลืออีก2รอบก็จะจบการแข่งขันแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายรถเกิดเสียขึ้นมาสุดท้ายก็เลยได้เข้าที่5แทนนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับในหน่วยงาน Cambodia Youth Movement นะครับหรือว่าเป็นองค์กรเกี่ยวกับเยาวชนหรือว่าเด็กเนี่ยนะครับเขาก็ตามตัวเด็กทั้ง3คนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมอบจักรยานเสือภูเขา Cannondale ให้ทั้ง3คนนี้นะครับด้วยความประทับใจนะครับก็อยากจะให้เด็ก3คนนี้นะครับเขามีจักรยานดีๆใช้นะแล้วก็ชวนเด็กเหล่านี้นะครับเข้ามาเหมือนเป็นชมรมเป็นกลุ่มนะครับในการปั่นจักรยานเสือภูเขานะซึ่งเด็กที่เราเห็นคนนี้นะครับคนหลักๆเนี่ยเขาชื่อว่า Pitch the Ara ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับซึ่งคนนี้ เขาก็สุดท้ายนะครับได้รับเงินช่วยเหลือนะครับรวมถึงนะครับได้รับอุปกรณ์ต่างๆจากสมาคมจากชมรมนะครับปัจจุบันนะครับก็ได้รับการผลักดันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับกีฬาจักรยานเสือภูเขาหลังจากที่ได้ follow up เรื่องนี้ขึ้นมาก็รู้สึกใจชื้นยินดีด้วยกับน้องพิชคนนี้ด้วยนะครับเพราะว่านะครับเท่าที่อ่านในโปรไฟล์น้องเขาซึ่งน้องคนนี้ครับเขาก็เป็นลูกคนสุดท้องจาก5คนนะครับพ่อเป็น เรียกได้ว่ารับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็แม่ก็ป่วยนะครับไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับแล้วก็ยินดีกับน้องเขานะครับที่เขาเรียกได้ว่าแสดงความมุ่งมั่นจริงใจนะครับจนมีคนมองเห็นแล้วก็ช่วยเหลือเขาไว้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีๆที่อยากจะเอามาแชร์กันซึ่งปัจจุบันอัปเดตล่าสุดนะครับหลังจากที่เขาได้รับจักรยาน Cannondale ไปแล้วนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมามอบรู้สึกจักรยาน เป็น Giant นะครับเสือภูเขาให้อีก1คันด้วยนะเพื่อให้น้องเขาได้ต่อยอดเรื่องราวของความรักในกีฬาจักรยานนะเรื่องราวแบบนี้แล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับก็เลยอยากจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็แวะเวียนมาหาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับยิ้มได้แล้วก็มีความสุขนะครับเอาละครับยังไงก็ปั่นต่อไปนะครับทุกๆคนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ